ซีรีส์คำนวณตาดอกเบีย้ยเงินฝากหัวข้อทอิวกวันนี้ฝากเงิน240,000บาทกับแคมเปญเงินฝากประจำทันใจ12เดือนนะครับให้อัตราดอกเบีย้ยสูงถึง2.3%ต่อปีจากธนาคารไทยคเครดิตนะครับดอกเบีย้ยสูงทยานทันใจต้องฝากประจำไทยคเครดิตเพราะนั้นใครสนใจลองไปดูฝากกดไลค์กด s ับสไคร b ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับไปคำนวณกันเลย รายละเอียดบัญชีเงินฝากประจําทันใจที่มีระยะหลัก,การฝาก12เดือนสามารถที่จะรับดอกเบีย้ยนณะวันที่ฝากและสามารถถอนดอกเบี้ยไปใช้ได้เลยโดยไม่ต้องรอครบกําหนด12เดือนนะครับสิทธิประโยชน์และเป็นจุดเด่นของตัวแคมเปญน,นี้นั่นเองนะครับเงื่อนไขาการฝากเปิดใช้ให้บริการตั้งแต่วันที่11ตุลาคม2 5 6 7เเป็นต้นไปให้ผู้บริการให้บริการผู้ฝากประเภทบุคคลธรรมดาเท่านั้นไม่รับเปิดบัญชีร่วม บัญชีและบัญชีหรือนะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำและฝากต่อเนื่องอาฝากเมื่อครบกำหนดนะครับตั้งแต่1,000 0แสนบาทนะสูงสุดไม่เกิน1 5 0 0 0ล้านบาทนะครับแล้วก็ต้องฝากให้ครบ12เดือนการจ่ายดอกเบีย้ยทันใจเมื่อฝากด้วยเงินสดหน้าวันที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อนะครับและหักภาษีนะให้จ่าย15%ของจำนวนดอกเบีย้ยที่ได้รับตามหลักเกณฑ์ของกรมสัมพากรกรณีฝากด้วยเช็คจะจ่ายดอกเบีย้ยเมื่อทราบผลเรียกเก็บเช็คนั้น สำหรับดอกเบีย้ยหากไม่ได้ถอนออกนะครับหรือนำเงินมาฝากเพิ่มหลังจากวันเปิดบัญชีหรือฝากต่อธนาคารจะถือว่าเงินฝากส่วนที่เกินจากจำนวนเงินเปิดบัญชีครั้งแรกหรือจำนวนเงินที่ฝากต่อนะครับและจะคำนวณดอกเบีย้ยในอัตราดอกเบีย้ยเงินฝากออมทรัพย์นะครับและหักภาษีหน้าที่จ่ายตั้งแต่บาทแรกเป็นต้นไปสามารถถอนเงินฝากส่วนที่เกินได้ทั้งจำนวนนะครับแต่ไม่สามารถถอนเงินฝากบางส่วนของเงินต้นที่ได้รับ ดอกเบีย้ยณวันที่ฝากนะครับเงินต้นครั้งแรกที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อหากทอนบางส่วนจนทําให้เงินต้นลดต่ำกว่าจํานวนเงินเปิดบัญชีหรือฝากต่อต้องปิดบัญชีเท่านั้นกรณีถอนเงินต้นหรือปิดบัญชีก่อนครบกําหนดระยะเวลาการฝาก12เดือนหรือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของบัญชีเงินฝากประจําทันใจธนาคารจะจ่ายดอกเบีย้ยแนอตาดอกเบีย้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศของธนาคารณวันที่ผิดเงื่อนไขนะครับหลังหักภาษีน้าที่จ่าย นะครับตามระยะเวลาที่ฝากเงินนั้นนะสำหรับดอกเบี้ยที่ธนาคารจ่ายเกินไปรวมภาษีที่หักหน้าที่จ่ายธนาคารจะหักคืนจากเงินต้นที่ฝากไว้กับทางธนาคารทั้งนี้ลูกค้าต้องเป็นผู้คคืนภาษีหักหน้าที่จ่ายดังกล่าวจากกรมสรรพากรด้วยตนเองเมื่อครบกําหนดระยะเวลาการฝากลูกค้าจะต้องแจ้งความประสงค์ในการฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำันใจหรือประสงค์ฝากบัญชีเงินฝากประเภทอื่นๆของธนาคารในช่วงระยะเวลา นี้นะครับผู้ฝากติดต่อแจ้งความประสงค์ที่สาขาที่เปิดบัญชีตั้งแต่วันที่ครบกําหนดเป็นระยะเวลา1เดือนนะครับช่วงระยะเวลาที่ผู้ฝากติดต่อธนาคารและคิดดอกเบี้ยนะครับตามประกาศนักขณะนั้นจากยอดคงเหลือในบัญชีทุกสิ้นวันนะครับและจ่ายดอกเบี้ยหน้าวันที่ผู้ฝากติดต่อสาขาที่เปิดบัญชีนะครับแจ้งความประสงค์ฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจําทันใจหรือวันที่พ้นระยะเวลา1เดือนนะครับนับตั้งแต่วันที่เงินฝาก ครบกําหนดหกักภาษีณที่จ่ายตั้งแต่บาทแรกหากบัญชีเงินฝากประจําทันใจครบกําหนดผู้ฝากไม่มาติดต่อที่สาขาที่เปิดบัญชีภายในระยะเวลา1เดือนนับตั้งแต่วันที่เงินฝากครบกำหนดบัญชีดังกล่าวจะถูกโอนอตัตโนมัติเป็นเงินฝากออมทรัพย์ทั้งจำนวนและอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามประกาศของธาน,นาคารณขณะนั้นนะครับ คำนวณดอกเบีย้ยเงินฝากเงินต้น2 4 0 0 0บาทดอกเบีย้ย2.3%จำนวนวัน365วันดอกเบีย้ยรับ5,520บาทแต่ดอกเบีย้ยยังไม่เกิน20,000บาทไม่ต้องหักภาษีอัตราเบีย้ยน้าที่จ่ายรับไปเต็มๆเลยนะครับสรุปเงินต้น2 4 0 0 0บาทบวกดอกเบีย้ย5,520บาทเป็น2 4 5 5 2 0บาทรับไปเลยนะครับ าก่อนจะการคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับมากันในทุกๆวนันจะผัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดยๆมาพูดคุยกันเพราะนั้นฝากกดไลค์กด subscribe comment มเ,มเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอยากให้คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากไหนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างเลยก่อนจากกันอสังห,หารีวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหาก ท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้1เร่งเลงให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออก เอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลยมาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก2นะครับหลอกล่อด,ด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับสมมีการหวานล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเๆๆื่อๆจนสุดท้ายไม่เหลือ4นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำมาไว้ว่ามีสติอย่าลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายใดยแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับสแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับและอย่าลืมตัวสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับแล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับมาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไปบัญชีม้าสิม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0แ0นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2-5ปีหรือปรับนะครับสองแสนถึงห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุม บัญชีม้าสิม,ม้าบัญชีอบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ E Wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแกงมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกําลังหลอกคุณอยู่เพราะฉะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทําการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นเรามาระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ